น้ำพริกมะขามครับหนึ่งในเมนูน้ำพริกที่อร่อยมาก ใครยังไม่เคยทาน ต้องไปหาทานนะครับ แล้วก็ลองทำดูได้ทำก็ไม่ยากครับ วันนี้พ่อบ้านจะมีวิธีทำมาแนะนำครับ ในการทำน้ำพริกมะขามเขาทำกันอย่างไร วัตถุดิบที่ใช้ก็จะเป็นมะขามอ่อนนะครับ อันนี้พ่อบ้านเก็บมาจากต้นเลย วัตถุดิบอื่นๆก็ตามที่ขึ้นไว้ให้ครับ มะขามเราต้องนำไปล้างเอาผิวข้างนอกเขาออกให้สะอาดก่อนนะครับ จากนั้นเรามาเริ่มตำครับ เริ่มด้วยการเอาพริกลงไปตำเลยครับ ปริมาณก็ตามที่เราชอบครับ ใครชอบเผ็ดก็จัดได้เต็มที่ครับ ใส่กระเทียมลงไป ใส่หอมแดงลงไป ทำเหมือนที่เราจะตำน้ำพริกกะปินะครับ จะตำส่วนนี้ให้ละเอียดก่อน เสร็จแล้วเราก็ใส่กะปิลงไปครับ แล้วก็หักมะขามสดของเราลงไปครับ เนี่ยครับมะขามอ่อน ปริมาณก็กะเอาครับ มะขามของพ่อบ้านเนี่ยเปรี้ยวมากครับ พ่อบ้านใส่แค่3ฝักนี้ก็พอแล้วครับ เหลือเฟือเลยครับ เราจะตำเขาให้เข้ากันครับ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราจะเอาหมูสับของเราใส่ลงมาตำครับ ให้หมูกับน้ำพริกเขาเข้ากันครับ เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ใส่ลงมาเลย ตำเขาให้เป็นเนื้อเดียวกันครับ อาจจะใช้เวลาสักพักนะครับ ตอนพ่อบ้านเด็กๆ พี่สาวชอบทำให้กินบ่อยๆครับ เมนูนี้ น้ำพริกมะขามอ่อน พ่อบ้านก็ชอบมากด้วย กินกับผักสด ไม่รู้เบื่อเลยครับ อร่อยมาก เอาละเราตำเขาเข้ากันดีแล้ว จากนั้นเราเอาเข้าไปผัดเลยครับ เอาน้ำพริกของเราที่ตำเข้ากันดีแล้วไปผัดครับ นี่ผัดจนกว่าเขาจะแห้งนะครับ ถ้าดูน้ำพริกของเรามันแห้งเกินไป เราก็สามารถเติมน้ำได้นิดหน่อยนะครับ ผัดทุกอย่างให้สุก แล้วก็จนได้ความแห้งที่เราพอใจเลยครับ พอหมูเริ่มจะสุกเราจะปรุงรสเขาด้วยน้ำตาลปี๊บครับ แล้วก็น้ำปลา เราปรุงรสแค่2อย่างนี้ก็พอครับ ส่วนใครจะใส่ผงปรุงรสก็ไม่ผิดกติกาครับ รสชาติจะออกเผ็ดเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานนะครับ น้ำพริกมะขามจะออกรสชาติแบบนี้ ปรุงเอาครับ ชิมเอาตามชอบเลย เอาละ แค่นี้พอเลยครับ พอบ้านผัดแค่นี้ก็พอไม่ต้องแห้งมาก เสร็จแล้วจากนั้นเราโรยลูกโดดเลยครับ นี่อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนนะครับ ใครชอบเผ็ดเยอะก็โรยไปตามชอบครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟเลยครับ น้ำพริกมะขามอ่อนเขาก็จะกินคู่กับผักสด พวกแตงกวา ผักกาดขาว หรือใครชอบผักอะไรก็กินแหนมได้หมดเลยนะครับ อร่อย นี่ครับ ตักข้าวมาเลย เดี๋ยวเรามาชิมดูครับ นี่กินกับผักกาดขาว น่ากินมากครับ ต้องเพิ่มข้าวแล้วล่ะครับ เมนูนี้ กินกับไข่ต้ม ไข่เค็มได้หมดเลยนะครับ อร่อยด้วย เนี่ยทำไม่ยากเลยครับ หนึ่งในเมนูน้ำพริกที่อยู่ในใจพ่อบ้านเลยนะครับ น้ำพริกมะขามอ่อน วิธีทำก็ตามที่แนะนำไปครับ ลองไปทำดูนะครับ อร่อยมากเลย